สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคือครั้งนี้เนี่ยผมแค่สงสัยนิดนึงนะครับก็คือว่าผมอะเปิดโปรแกรมอัดหน้าจอที่ผมเนี่ยใช้เป็นประจำใช่ไหมครับพอผมเปิดเข้ามาเนี่ยตัวเกมก็ทำการเด้งออกจากเกมทันทีเลยนะแล้วก็ขึ้นรูปภาพอันนี้ขึ้นมาครับ เนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปเลยนะครับคือในข้อความเนี่ยเขาระบุไว้ว่าโปรแกรมที่ผมเปิดใช้อ่ะเป็นโปรแกรมต้องสงสัยนะเขาก็เลยทำการปิดครับผมก็ซวยเลยไงเพราะว่าผมก็ต้องไปหาโปรแกรมอื่นเพื่อมาอัดหน้าจออีกรอบนึงนั่นเองนะครับคือตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะว่าแบบต้องดูยังไงหรือว่าต้องวัดอะไรยังไงนะครับ โอเคได้มาหนึ่งคิวครับ คือผมงงอ่ะครับ เออช่างช่างช่างมันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันครับผมขอโฟกัสกับการยิงแป๊บหนึ่งเพื่อนอย่าตายเพื่อนตายผมอืคือเพื่อนตายผมตายครับ อ่ะเรียบร้อย เอาดิมามา เออมา ก็มาดิครับก็มาดิเออ ถ้าผมไม่โดนคนยิง เอ เค ยิงนะผมบอกเลยว่าผมมาเก็บหมดแล้ว เออเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องนั้นท้ายคลิปดีกว่านะครับผมไม่อยากให้มันขัดกับบรรยากาศนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมใจนี่เอา โอเคผมได้ที่แอบครับคือปืนนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเลยมันก็คือปืน เอ เค นั่นเองนะครับแต่ว่าปืนนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าโมเดลตัวปืนสวยกว่านะครับแล้วก็ปืนนี้เนี่ยมีที่เก็บเสียงด้วยนั่นเองนะหลักๆสำหรับผมที่ชอบก็ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับแต่ต้องยอมรับเลยว่าแรงดีดของปืนเนี่ยสูงมากๆเลยนะ นี่เองขึ้นสามร้อยเลยแล้วเพื่อน อืมมหาเทพเซียนระเบิดจริงๆคนคนนี้ โอ้แม่นแท้งั้นผมเอาคนนี้เพื่อน อ่าสั้นครับ เอ้ยประมาทเขาไม่ได้จริงๆ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขออย่าให้มีใครออกจากห้องเลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าห้องนี้เนี่ยออฟนะ ถ้าออกกันเนี่ยจบเลย ผมอุตส่าห์พยายามยิงมาตั้งนาน เฮ้ย ยาวบุกครับ เป็นยังไงเป็นยังไง นี่แหละ เอ เค สายรถดีดครับที่แท้จริง เอ เค สายรถดีดที่แท้จริงครับผม เจนสองก็มาดิครับ เจนสองก็มาดิครับผมบอกเลยว่าปืนผมมันรถดีดของจริง รถดีดของจริงครับรถดีดของจริง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห นิ่งเปล่าท่านผู้ชมผมมาเปิดโป <laughs> เออก็มาดิครับผมบอกเลย ว่าปืนผมเนี่ยรถดีดจริงๆนะครับไม่ได้โม้ เฮ้ย อ่ะผมเสียเปรียบครับ เลือดผมลดฟรี โอ้ยผมโดนแฟดเพื่อนท่านผู้ชม วิ่งกลับครับวิ่งกลับ เกิดเงินเราเข้าครับมาเยอะด้วยนะประเด็น โอ้โหเขาวิ่งเข้าเกิดเราแบบไม่พักเลยนะครับเนี่ย อ้าวซวย ผมว่าผมคงต้องเอาสั้นก่อนแล้วแหละครับยาวเข้าครับ ตายครับ ตายสองครับเอ้าเวรกรรม ผมบอกเลยจังหวะเนี่ยผมต้องเปิดโปรแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนนายทำกันดีที่สุดแล้ว ตายครับ หายไปอีกหนึ่งคนครับ มีอีกไหมครับเพื่อนมงมีครับอ๋อมงเพื่อนเรานี่หว่า ยาวเคลียร์ไหมเพื่อนยาวเคลียร์นะครับมงครับมง เข้าเกิดเรา อ่ะเพื่อนเก็บไปแล้ว โอ้ สุดยอดเพื่อน อีกห้าคิวครับท่านผู้ชม อีกห้าคิวผมถึงยี่สิบคิว ผมไม่รู้ว่ามงหรือว่ายาวเดินนะครับเนี่ย อุ้ยโอ้โหไม่ตายครับ ถ้าเมื่อกี้ผมใจเย็นอีกสักนิดนึงเนี่ยผมน่าจะได้คิวนะครับแต่ใจร้อนไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยแฟดตัวเองขอโทษเพื่อน อ่าเขาแฟดมาครับ โอ้โหสองลูกเลยเหรอครับเนี่ย อ่าได้ระเบิดฟรี โยนไปเอาระเบิดอีกลูกนึงครับ เราต้องหาทางที่กันสักที่หนึ่งอะครับท่านผู้ชม สะพานน่าจะมีครับ โอเคได้มาสองคิวครับ
Nice.
ถ้าเมื่อกี้บอกว่าโชคดีเนี่ยผมถือว่าได้อยู่นะครับ <laughs> เพราะเขาเดินปาดมาปั๊บเขาก็ไอ้นี่พอดีเลย เอ้าเพื่อนเราหลบเหรอ เอ้าเพื่อน ผมพูดเลเพื่อนปะเนี่ย ยาวบุกครับ โอ้โหไม่ได้ครับ เราเล่นช้าๆไปก่อนเลยก็ได้นะครับตอนนี้เราเสียเปรียบเรื่องจำนวนคนนั่นเองนะ แต่ถือว่าดีครับผมคิดว่าผมน่าจะได้คิวเพิ่มจากตอนนี้แหละนะอุ้ย สายเหลืองเก็บหมดเลยแฮะอุ้ยเฮ้ยเพื่อน โอ้โหย ผมเกือบไปแล้ว ผมละเกือบตายฟรีแล้วครับ ฮูเล่ โอเคตายครับมงมีครับ หน้าโมงครับ ยาวเข้าครับ ผมดูยาวให้ได้เพื่อน ไปสั้นกับเพื่อนดีกว่าครับ อ่ะผมมีแฟลชครับเพื่อน สะพานมาไอ้สั้นมาครับ โอ้โดนแฟลช โอเค ไอ้ยาพลาดเลยเรา ถ้าทีมผมยิ่งออกกันเนี่ยผมทีมผมก็ยิ่งซวยนะครับเพราะว่าห้องนี้มันออฟนั่นเองนะ แต่ขออีกสิบคิวผมอุ่นใจเลยครับขอแค่สิบคิวเท่านั้น ไม่ว่ายังไงผมก็ต้องฆ่าเขากันให้ได้ เพื่อนมีกันทีมไหมเนี่ยอ๋อโอเคเพื่อนมีอยู่ครับโอ้โดนแฟดครับ เวรกรรมเพื่อนตกน้ำตาย อุ้ย ยูซี่เจนสองอะครับ เฮ้ยเจ็บนะนั่นน่ะผมบอกไว้เลย หายครับ เอาไหมเอาไหนดีเพื่อนเราเหลือกันอยู่สองคนแล้วอะครับเพื่อนผมเลือกไปสั้นครับ โอ้ผมต้องเล่นใจเย็นนิดนึงอะท่านผู้ชม ผมเฮ้ยสั้นเดินครับ
ไอ้สัส
อ่าอีกทีมหนึ่งเขาก็ออกไปแล้ว มงไม่เดินครับ เมื่อกี้เพื่อนเราบอกว่าแห่สั้นกันเฮ้ยระเบิด ปาแฟดเข้าไปก่อนครับ อ้าวเพื่อนโดนแฟดผมไหมน่ะ อุ้ยเพื่อนผมติดแฟดครับกรรมตามสนองซะแล้ว ตายหนึ่งครับ อ่ะสวยเพื่อน หวังว่าคงไม่มีใครออกเพิ่มแล้วนะครับเนี่ย แฟดยาวครับ อ่าผมระเบิดอย่างน้อยเขาก็น่าจะโดนอยู่นะ แอบได้นะเพื่อนผมมุมนี้ให้ได้ครับ สวยแล้วไง เฮ้ยเพื่อนแฟดผมครับ เจ็บแล้วคนนึงครับ โอเค โอ้ตื่นเต้นครับ ถ้าเขายิงนายแล้วนายวิ่งออกมาได้นะเพื่อน เจ็บครับ หายไปหนึ่งครับ มีแฟดป่ะเพื่อน เพื่อนเราปาให้แล้วครับ ตายไปอีกหนึ่งครับ อยู่สั้นครับ ตายไปครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ยี่สิบหกแล้วเหรอเนี่ย อุ่นใจแล้วตัวผมเอาจริงๆพอแล้วครับผมพอแล้วตอนนี้ ผ่านเรื่องวุ่นวายมารู้สึกว่าตอนเนี้ยเป็นโอเคเป็นอะไรที่โอเคสุดแล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับได้ระเบิดฟรี ตายครับ สายใกล้ปะ เฮ้ยทำไมกระโดดไม่ไปเนี่ยไอทิศ อ๋อสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สุดจัด เอ เค รถดีของคา แฟดยาวครับ ยังไม่มีอะไรต้องรีบนะเพื่อน โอ้เขาเก็บเพื่อนเราทางยาวแล้วครับ มองเหรอครับเพื่อน โอ้เอาโหเวรกรรม เรามาลุ้นกันครับคืออีคิวเดียวผมไปสามสิบแล้วไง ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆมงมีครับ สโมกปิดไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหเวรกรรมยิงลมครับ
ของคุณพ่ายแพ้
ก่อนอื่นผมก็ขอพูดเรื่องที่ผมเนี่ยพูดค้างไว้ในตอนต้นคลิปกันก่อนเลยนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยอัพ patch ของ เอช เอฟ เสร็จใช่ไหมครับผมก็ได้ทำการเข้าไปในห้องยิงเป้านั่นเองนะครับก็ฝึกยิงเป้าไปสักระยะหนึ่งนะก็ถือว่านานอยู่นะครับแต่หลังจากที่ผมเนี่ยเปิดโปรแกรมอัดหน้าจอที่ผมใช้อยู่เป็นประจำขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วผมก็กดเข้าเล่นเกมเนี่ยอยู่ดีๆเกมก็เด้งขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วก็จะเป็นข้อความที่ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นกันไปก่อนหน้านี้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ลองเปิดอยู่หลายรอบนะแต่ก็ขึ้นข้อความนี้ทุกครั้งเลยนะย้ำว่าทุกครั้งเลยนะครับซึ่งผมก็เลยลองเปิดโปรแกรมอื่นๆดูนะครับสรุปว่าโปรแกรมอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมีแต่เพียงแค่โปรแกรมอัดหน้าจออันเดียวนะครับที่มีปัญหาผมก็งงนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยผมก็อัดมาปีกว่าแล้วนะครับคือนานมากๆนะแต่อยู่ดีๆก็เกิดเรื่องแบบนี้ซะอย่างนั้นนะผมก็เลยงงแล้วก็สับสนนะครับเพราะว่าไม่รู้ที่มาที่ไปจริงๆนะครับสำหรับใครที่รู้หรือว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของปืนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือน เอ เค หมดเลยนะครับแต่สิ่งที่ต่างไปก็จะมีเพียงแค่โมเดลปืนแค่นั้นนะผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ